สวัสดีค่ะ เดี่ยวไมโครโฟน 0.50 ค่ะ ยังมาได้แค่ 50 ตังค์นะคะ ขนาด iPhone ยังมี iPhone ใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี่ยวไมโครโฟน ก็ต้องมีเดี่ยวไมโครโฟนค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามุกนี่จะผ่าน หรือจะแป๊กนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะวันนี้ไปเจออะไรบ้าง ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นป้ายเจปัก พอเราเห็นป้ายเจปักเหลืองๆเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ เขาขายอะไร หน้าตาอาหารเจ น่ากินหรือเปล่าเนี่ย ดูแล้วกระตุ้นความอยากหรือเปล่าเนี่ย เราก็จะต้องไปสำรวจดูว่า เขาขายอะไรบ้างเนี่ย บางเจ้าก็ขายอาหารเจอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าเขาขายมา ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ แต่บางเจ้านี่ไม่ค่ะ ช่วงนี้ก็ เขาอาจจะกินเจด้วย เขาก็เลยมาขายด้วยนะคะค่ะ ทีนี้อิ่มก็ ขี่รถอยู่อะค่ะ กำลังจะออกจาก ซอย อิ่มก็เห็นค่ะ มีรถเข็นมาเลยค่ะ ป้ายธงเจเหลืองมาเลยค่ะ เจเลยค่ะ เราเห็นธงมาแต่ไกลเลยค่ะ เราก็แบบ เอ๊ะ เขาขายอะไรนะนี่ ก็ขี่รถไปใกล้ๆค่ะ เจมากเลยค่ะ เจจริงๆเลยค่ะ ขายมังคุดค่ะ มังคุดมะม่วงแตงโมค่ะ แล้วเขาก็ปักธงเจค่ะ ตลกไหมคะ มุกนี้รอดไหมคะ ผ่านไหมคะ จะตลกก็ลงเสียง sound effect เสียงหัวเราะเด็กเนี่ยแหละค่ะ เอามาเล่นใหม่ค่ะ เนี่ย ตลกไปด้วยเลย มุกก็มีแค่นี้ค่ะ ที่คิดได้สำหรับวันนี้นะคะ ดังนั้นเดี่ยวไมโครโฟนรอบนี้ขอเป็น 0.26 แล้วกันค่ะ ไม่ถึง 0.50 นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลาก่อย